อย่าท้ออย่าหออย่าเหี่ยว สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลเราวางไว้หน้าช่องก็สวยงามกันไปในโกดังเนี่ยต้องบอกว่าบวกกันยับแตกกันยับจริงๆครับสำหรับวันนี้ครับมีฟุตบอลมาฝากสองคู่อย่างเช่นเคยครับคู่แรกครับเราจะไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับและคู่ที่สองเราก็ไปอยู่ที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเช่นกันเราไปว่ากันที่คู่แรกก่อนเลยครับหยิบยกมาสำหรับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับที่สิบสองเปิดบ้านรับการมาเยือนในทางด้านของคริสตัลพาเลซอันดับที่สิบสามครับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับโอลด์แทฟฟอร์ดครับจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราต้องได้ชมกันครับแต่ที่แน่ๆครับผลงานของทั้งสองทีมในการเคยเจอกันมานับย้อนกลับไปวันที่เจ็ดเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสี่คริสตัลพาเลซชนะในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับแต่ถ้าย้อนไปอีกวันที่ยี่สิบสองเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบสี่ครับเสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผลงานห้านัดหลังสุดสำหรับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมสามนัดล่าสุดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเฟี้ยวฟ้าวกันจริงๆครับแฟนผีเด็กผีได้เฮกันครับแมนยูเก็บชัยชนะมาสามนัดติดครับชนะในทางด้านของเรนเจอร์มาสองประตูต่อหนึ่งครับมาชนะฟูแลมนัดล่าสุดครับชนะในทางด้านของสเตกัวบูคาเรสต์มาสองประตูต่อศูนย์ส่วนคริสตัลพาเลซครับห้านัดหลังสุดครับต้องบอกว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมหลุดแพ้ไปเกมเดียวครับเกมล่าสุดแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมเกมที่เสมอเนี่ยเสมอกับในทางด้านของเชลซีครับเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะแพ้ให้กับในทางด้านของเบนฟอร์ดไปวันนี้เนี่ยเรื่องขุนกำลังไม่ต้องพูดถึงครับของทั้งสองทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องบอกวันนี้อโมริมครับจะจัดรูปเกมเนี่ยสาม สี่ สอง หนึ่งครับนักเตะเริ่มเข้ากับระบบได้ดีครับแต่ว่าอามัดเดียโรวันนี้ครับและก็ในทางด้านของบูโน่เฟร์นันเดสและก็ใช้ในทางด้านของรัสมุสฮอยลุนเพื่อล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ครับส่วนคริสตัลพาเลซก็จะอยู่ในโมเมนตัมเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาด้วยรูปเกม สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกันวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลังใครไม่แน่นก็พลาดไปผมยังคงมองว่าในทางด้านของอาโมริมเนี่ยมีการแก้เกมที่ดีครับและเชื่อว่าเขาจะพาทีมเนี่ยนะฮะเก็บสามแต้มได้วันนี้ให้เลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปครับและไปกันที่รอบดึกครับดึกหน่อยอร่อยแน่ครับเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาทีครับอาร์เซนอลอันดับสองครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสี่ครับแมนซีนี่ฟอร์มเริ่มติดเครื่องเริ่มติดครับเริ่มขยับครับสำหรับในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูนิเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะวันที่ยี่สิบสองเดือนเก้าปีสอง พันยี่สิบสี่ แมนซิตี้เสมอกับอาร์เซนอลสองประตูต่อสองแมตช์นั้นถ้าใครได้ดูต้องบอกว่ามันจริงๆนะฮะและก็วันนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาทุกรายการเนี่ยนะครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยทำทำต้องบอกว่าทำฟอร์มได้ดีนะครับเก็บชัยชนะมาถึงสี่เกมเสมอไปเกมเดียวไม่แพ้ใครเลยห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาส่วนในด้านของแมนซีครับต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาทุกรายการเนี่ยหลุดแพ้ไปสองเกมครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยเราวัดกันไม่ได้อยู่ละแต่ต้องบอกเลยว่าอ่ะสูสีครับเนี่ยฮะณเวลาเนี้ยกระแสเนี่ยนะครับยังคงมองว่าแมนซีก็ดีอาร์เซนอลก็แจ๋วเลยครับรูปเกมวันนี้ครับอาร์เซนอลจะอยู่ในรูปเกม สี่ สาม สาม ส่วนในทางด้านของแมนซีจะอยู่ในรูปเกม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับวันนี้ผมยังมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยถ้าหลวมไปแผงหลังหลวมโดนแมนซีแน่นอนเนี่ยฮะวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ที่แมนซีครับและบอกตามตรงครับพี่ๆที่ยังไม่ได้เดินทางเข้าสู่โกดังฟุตบอลกับผมครับ @zt เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ผมทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปมาเจอกันในโกดังครับต้องบอกว่าลั่นครับและหวานเจี๊ยบกันไปสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวจอลาลีก่อนแล้วกันครับและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้และต้องบอกว่าถ้าอยากจะจังหนับอยากจะเต็มกระบุงมาหากันในโกดังครับโอเค thank you สวัสดีครับ